รีวิวโต๊ะซ่อนของของพี่วาสนานะครับ ก่อนทำการจัดส่งครับ ตัวนี้เป็นโต๊ะซ่อนของนะครับ มีคีย์การ์ดในการสแกนปลดล็อกอยู่ สาม ตัวนะครับ เหรียญสีน้ำเงิน สอง อัน การ์ดสีขาว หนึ่ง ใบครับ ตัวสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ผมติดเอาไว้ให้พี่รู้จุดในการสแกนปลดล็อกนะครับ สมมุติถ้าเรารู้จุดแล้วเราก็แกะสติกเกอร์ตัวนี้ออกไม่ใช้ได้เลยครับผม วิธีการปลดล็อกนะครับ สแกนไปได้ยินเสียงแล้วนะครับ ปลดล็อกเราก็ดันตัวหน้าแผ่น top โต๊ะของเรานะครับ ออกมาก็จะเจอชั้นซ่อนอยู่ภายในครับผม การดันเข้าล็อกเข้าที่เดิมนะครับ อ่ามันอาจจะยากสักเล็กน้อยนะครับ เราใช้สองมือแล้วก็ค่อยๆดึงกลับเข้ามานะครับ ให้เดือยเข้าล็อกดังกลิบพอดีนะครับผม ประมาณนี้ครับ ถ้าใช้มือมือเดียวในการดันเข้ามาอาจจะยากหน่อยนะครับ ก็แนะนำใช้เป็นสองมือก็ได้ครับ มือเดียวก็พอทำได้ครับ โอเค แต่ถ้าสองมือแล้วก็ใช้หัวเข่าดันตรงช่วงโต๊ะมันก็จะสะดวกหน่อยครับ ประมาณนี้ครับผม